สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Ninalaw นะครับอยู่กับผมสัญชัยนะครับ มี ศาลปกครองนะครับประกาศรับสมัครสอบพนักงานธุรการแล้วก็พนักงานหน้าบัลลังก์นะครับ เอ่อ เห็นหลายคนสนใจทักมานะครับเยอะมากเลยนะครับ เอ่อ พี่สันก็เลยมาทำคลิปนะครับแนวทางในการเตรียมสอบให้นะครับ เอ่อ สองตำแหน่งเนี่ย ดูค่าตอบแทนแล้วเนี่ย รวมกันแล้วนะครับ ยอดรวมนะครับเน็ตๆก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับใช้วุฒิ ปวชนะครับ ในการรับสมัครนะครับเปิดซึ่งเปิดรับสามตำแหน่งสี่สิบแปดอัตรานะครับ ก็จะเป็นพนักงานธุรการ แบบทั่วไปนะครับสามสิบหกอัตราแล้วก็พนักงานธุรการ วงเล็บนะครับพิการนะครับสองอัตรานะครับแล้วก็พนักงานหน้าบัลลังก์นะครับสิบอัตราด้วยกันนะครับผม เอ่อเห็นเห็นทักมาหลายหลายเยอะมากพี่ซันก็ตอบตอบไม่ทันก็มีนะครับก็เอาเป็นคลิปแล้วกันนะครับ ต้อง บอกก่อนว่าพี่ซันเนี่ยเคยเป็น พนักงานคดีปกครองมาก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ลาออกแล้วกำลังจะบอกว่าเคย ได้ทำงานประสานงานนะครับกับตำแหน่งทั้งสองตำแหน่งนี้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานธุรการแล้วก็พนักงานหน้าบัลลังก์ นะครับก็จะทำงานร่วมกันนะครับในการไม่ว่าจะเป็นการ นัดนั่ง พี อาร์ ครั้งแรกอย่างนี้ครับก็ต้องประสานทำงานร่วมกับพนักงานหน้าบัลลังก์อย่างนี้โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งจะมาเล่าสู่ฟังในเนื้องานที่เป็นเนื้องานจริงๆนะครับที่ต้องประสานงานกันเป็นยังไงให้ทุกคนได้เห็นภาพ เพื่อเป็นการตัดสินใจว่าจะสมัครสอบ ทั้งสองตำแหน่งนี้หรือไม่นะครับผม เอาละครับในตำแหน่งพนักงานธุรการนะครับทั้งทั่วไปแล้วก็คนพิการนะครับ ก็จะมีขอบเขตในการสอบเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ พี่ซันจะมาแนะนำนะครับว่าควรอ่าน มันมีอยู่เจ็ดเนื้อหาขอบเขตอยู่เจ็ดประเด็นด้วยกันนะครับ พี่ซันแนะนำนะครับว่าอันดับแรกให้ไปอ่านระเบียบงานสารบรรณก่อนนะครับ อันที่สองก็มาอ่านพรบข้อมูลข่าวสารนะครับของทางราชการแล้วก็ ระเบียบการรักษาความลับของราชการนะครับ ต่อมาก็ไปอ่านพรบจัดซื้อจัดจ้าง นะครับโอเคไหม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการ ใช้ภาษาไทยนะครับ แล้วต่อมาก็เป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ นะครับสุดท้ายก็ไปอ่านเรื่องของ ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองซึ่ง ดูแล้วไม่ได้ลงที่พรบจัดตั้งหรือลงแบบเนื้อหาแบบแบบนั้นเลยนะครับแบบเนื้อหาพรบจัดตั้งศาลปกครองเลยนะน่าจะเป็นความรู้ ทั่วไปเกี่ยวกับศาลปกครองมากกว่าซึ่ง พี่สันแนะนำตรงนี้ก็คือไปอ่านที่เว็บไซต์ศาลปกครองได้เลยนะครับมันจะมีประวัติต่างๆให้เรารู้นะครับ เนื้อหาข้อมูลนั้นน่าจะเพียงพอมากพอสมควรนะครับ โอเคเนาะ นี่คือข้อสอบในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรปรนัยนะครับ ปรนัยนะครับ หกสิบคะแนนนะครับ ซึ่งถ้ามาวิเคราะห์กันจริงๆแล้วเนี่ย ทิ้งข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้เลยนะครับต้องอ่านทั้งเจ็ดประการด้วยกันนะครับ แต่จะที่ลำดับให้ก็คือตามเนื้อหานะครับขอบเขตเนื้อหามากน้อยนะครับแต่ถ้าเฉลี่ยแล้วมันก็น่าเฉลี่ยสิบ คะแนนสิบข้อนะ น่าจะสิบข้อ หมวดละสิบข้อแล้วกันเนาะ อย่างเช่นระเบียบงานสารบรรณก็สิบ สิบข้อนิดๆสิบเอ็ด สิบสองข้อนะมัน มันมีหกสิบคะแนนแล้วก็มันต้องแบ่งไปทดสอบภาคปฏิบัติอีกสี่สิบคะแนนรวมเป็นร้อยคะแนนนะครับ ซึ่งใน ในภาคปฏิบัติทดสอบนะครับก็จะเป็นการใช้งาน Office นะครับโปรแกรม Office Word อย่างนี้นะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับการทดสอบการพิมพ์หนังสือราชการแน่นอนเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของตสิบสองคำสั่งต่างๆของศาลนั่นเองนะครับตสิบสองเนี่ยอันนี้เป็นภาษาเรียกกันในศาลปกครองนะ ในในทางคดีนะเขาเรียกว่าตสิบสองหรือเรียกว่ารายงานกระบวนพิจารณานะครับ ท่านอาจจะเข้าไปแล้วอาจจะได้มีโอกาสได้เป็น ช่วยร่างนะครับช่วยร่างในส่วนนี้ด้วยหน้าหนังสือราชการในร่างแน่นอนนะครับ แล้วก็คำสั่งต่างๆก็จะเป็นร่างช่วยนะครับเป็นฝ่ายสนับสนุนนั่นเองนะครับผม แล้วก็เนื้อหาในส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสัมภาษณ์นะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็ต้องคิดว่าผ่านข้อเขียนซะก่อนนะครับก็ค่อยมาสัมภาษณ์หนึ่งร้อยคะแนนนั่นเองนะครับ พี่สันให้น้ำหนักไปที่การสอบข้อเขียนนะครับที่จะวัดกันนะครับเลย การเตรียมเนื้อหานี่อ่านตามลำดับเลยไปปริ้นเนื้อหามาเลยนะครับไปปริ้นเนื้อหาพรบมาอ่านได้เลยนะ ซึ่งอ่านตามที่พี่สันแนะนำมันจะเร็วนะครับเนื้อหาเนื้อหามันจะเร็วนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มเนื้อหาในส่วนที่เป็นเรื่องของการ แนวข้อสอบนะครับแนวข้อสอบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ การทดสอบปฏิบัติก็ พี่สันแนะนำนะไปโหลดตัวอย่างหนังสือนะครับ อออยู่ในเว็บไซต์ศาลปกครองนะครับไม่ว่าจะเป็น หนังสือตัวอย่างหนังสือราชการ รายงานกระบวนหรือแบบแบบคำฟ้องคำอะไรต่างๆลองไป ดูนะครับมันจะมีวรรคมีตอนมีย่อหน้าย่อหลัง นะครับ มีตัวอย่างหนังสือนะครับให้เราเอามาเป็นว่าเออฉันจะฝึกซ้อมเนี่ยจะไปทำงานที่ศาลปกครองเนี่ย มันก็ต้อง เห็นโครงขอบข่ายบ้างนะนะครับไปโหลดมานะครับโหลดมาเอามาเป็นแล้วก็มาฝึกทำนั่นเองนะครับ ลองดูเนาะตัวส่วนนี้ ครับเราก็มาดู ขอบเขตนะครับ เนื้อหานะครับในการสอบตำแหน่งพนักงานหน้าบัลลังก์นะครับพนักงานหน้าบัลลังก์เนี่ย ในการทำงานจริงๆนะครับพี่ซันขออนุญาตเล่าประสบการณ์นะครับที่เคยนะครับ ได้ทำงานร่วมกับตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าใครเคยไปศาลปกครองเนาะจะมี เจ้าหน้าที่คนหนึ่งนั่งอยู่หน้าคอมเนาะอยู่ข้างล่างเนาะข้างบนก็จะเป็นบัลลังก์ของตุลาการนะครับ หน้าคอมนั่งอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหนนะครับตรงนั้นแหละครับ ทำหน้าที่เป็นพนักงานหน้าบัลลังก์ คนที่ยืนสองสามคนก็จะเป็น พนักงานคดีปกครองนะครับที่ทำงานร่วมกันประสานกันนะครับพี่เขาก็จะมีหน้าที่ในการพิมพ์ พิมพ์เกี่ยวกับตสิบสองรายงานกระบวนบันทึกถ้อยคำผู้ที่มาแถลงถ้อยคำต่างๆนะครับ นี่ท่านมีหน้าที่พิมพ์นั่นเองแล้วก็อย่างเร็วเลย พี่สันชอบตำแหน่งนี้ก็คือ เร็วมาก <laughs> พิมพ์เร็วมาก คือ คนที่พี่เขาเก่งๆนะคือยังไม่ได้พูดจบอ่ะพี่เขารู้แล้วว่าจะพิมพ์อะไรคือเขาเตรียมตัวมาดีมากเลยนะ พิมพ์เสร็จแล้ว เพราะว่าเขารู้ว่าต่อไปมันจะเป็นอะไรอะไรมันจะจะมีแบบฟอร์มอะนะนะครับถ้าเข้าไปก็จะมีการอบรมมาแล้วเนาะเก่งขนาดนี้นะ ก็ทำงานกันเข้าขากันดีมากเลย พนักงานคดีปกครองก็จะทำหน้าที่อีกส่วนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการช่วยตุลาการในการทำคดีนั่นเอง พนักงานหน้าบัลลังก์ก็ช่วยช่วยเหมือนกันนะครับช่วยพนักงานคดีปกครองช่วยตุลาการนะครับ นั่นเองเห็นไหมนี่แหละพนักงานหน้าบัลลังก์นะครับ เนื้อหาขอบเขตเนื้อหาการสอบข้อเขียนต่างๆเนี่ยก็มีคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยนะครับกับตำแหน่งพนักงานธุรการนะครับแต่สิ่งที่จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือการทดลอง ทดสอบนะไม่ใช่ทดลองทดสอบภาคปฏิบัตินะครับ อันนี้จะเน้นเกี่ยวกับการทำรายงานต่อสิบสองรายงานกระบวนพิยานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือบันทึกถ้อยคำพยานต่างๆในกรณีที่มีการ ไต่สวนสอบสวนบันทึกถ้อยคำอย่างเงี้ยก็จะมีการถอดเทปถอดเสียง พิมพ์ นะครับ ตามที่ตุลาการท่านอัด อัดถ้อยคำสำนวนต่างๆนะครับ นั่นเอง นี่คือหน้าที่หลักๆเลยนะครับของ พนักงานหน้าบัลลังก์นั่นเองนะครับผม เห็นภาพไหมเห็นภาพเนาะพี่สันพยายามให้ทุกคนเห็นภาพว่าเออเข้าไปแล้วทำงานแบบนี้ ถึงเวลางานเสร็จก็โอเค ก็ จบงานไปนะครับ เอ่อเวลากำหนดนั่ง นั่งมีการกำหนดนั่งเวลาคดีครั้งแรกอย่างนี้ก็จะมีการนัดหมายกัน พนักงานคดีปกครองก็จะจองห้องจองอะไรก็ พี่หน้าบัลลังก์นี่แหละก็จะมาประสานช่วยกันนี่งานเป็นแบบนี้นะ งานหน้าบัลลังก์นะครับผม เอาละครับพี่ซันก็จะมาแบ่งปันอีกประเด็นหนึ่งก็คือ การต่อยอดนะครับ ในตำแหน่งนี้ พนักงานธุรการหรือว่าพนักงานหน้าบัลลังก์เนี่ย หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจะต่อยอดหน้าที่ได้ยังไงบ้าง อันนี้เอาประสบการณ์จากที่เคยได้คุยพูดคุยกับพี่ๆเขานะ เอ่อที่เคยทำงานร่วมกันนะครับ ทั้งสองตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็นพนักงานธุรการแล้วก็ พนักงานหน้าบัลลังก์ คืออันนี้เรื่องจริงเลยนะ พี่เขาคนนี้ แกแกก็เป็นพนักงานหน้าบัลลังก์ แกคล้ายๆว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะแกไปเรียนต่อนะเออจริง ไปเรียนเพิ่มคือเรียน มีหลายคนอยู่นะที่ที่ได้เคยคุยเรียนรามบ้างเรียน เอกชนบ้างเรียน เรียกม.สุโขทัยอ่ะ เออม.สุโขทัย ที่เมืองทองธานีน่ะ มหาลัยนั่นแหละ แกก็ไปซื้ออะไรนะ ลงโรงเรียนแล้วกันพูดสั้นๆคือโรงเรียน นิติศาสตร์ บางคนก็ไปเรียนรปศก็มี รัฐศาสตร์ก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับสามตำแหน่งเนี่ยที่เขาไปเรียนกันเพราะถ้าเข้าไปอยู่แล้วเนี่ย คือมันเห็นทุกวันไง พูดง่ายๆคือว่า เห็นพี่ๆคนอื่นเขาเห็นเพื่อนๆที่เติบโตไปเปลี่ยนสายงาน แต่วุฒิเรามันไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าวุฒิเขาต้องใช้ป.ตรีนิติหรือรัฐศาสตร์หรือรปศอย่างเงี้ยมันก็อยากได้ก็ไปไปเรียนเพิ่มเรียนแบบเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับหรือว่าโรงเรียนถึงเวลาไปสอบก็ไปสอบอ่านเองอย่างนี้นะครับ แก แกก็เทียบโอนอะไรไม่รู้ คือแบบ น่าจะลงเรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แกพูดแบบว่าเออพี่พี่ก็เรียนเรียนไปแบบเนี้ยแกก็จบนะ แล้วก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนสายงาน ซึ่ง การสามตำแหน่งเนี้ยอย่าลืมนะเข้าไปแล้วอย่าไปลืออย่า ถ้าอยากต่อยอดไปเรียนเพิ่มนะสาม สามคณะเนี่ยป.ตรีอ่ะ จะสามารถสอบเลขานุการองค์ก็ได้เป็นพนักงานราชการ นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ศาลปกครองก็ได้นะครับ ไปเป็นพนักงานคดีปกครองก็ได้สอบกพเข้าไปแล้วก็ พนักงานคดีปกครองก็สามารถไต่ไป ทำผลงานสอบตุลาการได้นั่นเอง เห็นไหมนี่คือ ถ้าเอาจริง ถ้าอยากเจริญก้าวหน้าต่อมันก็มีทางต่อได้ ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นพนักงานธุรการ หรือว่าเราจะมาน้อยเนื้อต่ำใจว่าโอ้ยฉัน ก็อยากได้เหมือนเขานะแต่ทำไงได้ผมก็มาแนะนำเนี่ยแหละครับว่า มันมีทางต่อยอดความก้าวหน้าในตำแหน่งนี้อยู่นะครับ ก็ไม่แน่นะไปเรียนอยู่ในนั้นไปเรียนเพิ่มอาจจะย้ายสายงานอยู่ในนั้นแหละไม่ไปไหนหรอกเกษียณในนั้นเลยเกษียณคาศาลปกครองเลยเออ รักองค์กรไปเลยอย่างนี้ นะครับผมไปเป็นแนวทางนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะ ครับก็มาขออนุญาตแนะนำนะครับ สำหรับคนที่เอาจริงเอาจังนะครับอยาก ลงเนื้อหานะครับตะลุยแนวข้อสอบนะครับ ตำแหน่งพนักงานธุรการแล้วก็หรือว่าตำแหน่งพนักงานหน้าบัลลังก์นะครับ พี่ซันนะครับก็มี นะครับ จัดทำนะครับตะลุยแนวข้อสอบไว้ บริการทุกท่านนะครับคนที่สนใจเนาะ คนที่เห็นคลิปนี้นะ คนที่เห็นคลิปนี้นะ ซึ่งเนื้อหาก็จะเป็นการตะลุยแนวข้อสอบครอบคลุมเลยขอบเขตเนื้อหาเลยจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเป็น อีบุ๊ก สามารถโหลดแล้วก็อ่านได้เลยแล้วก็หรืออาจจะปริ้นได้เลยไม่ต้องรอรอบส่งไม่ต้อง เอออันนั้นเสียเวลานะครับส่งโหลดได้ทันทีเลยนะครับ ก็ติดต่อมานะครับทางนี่แหละที่ให้ไว้นะครับ ทางไลน์ก็ได้ทาง โอ้ยไม่อยากพูดออกชื่อนะครับทางแอปน้ำเงินก็ได้นะครับ หรือคอมเมนต์มาใต้นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับพี่ซันมีโบนัสให้นั่นก็คือ พาเข้ากลุ่มครับ นะครับพาเข้ากลุ่มเพื่ออัปเดตเนื้อหา ซึ่งในกลุ่มจะมีการนำตัวอย่างนะครับต่อสิบสองคำสั่งคำฟ้องคำอะไรเพื่อมาฝึก ฝึกฝึกร่างนะครับหนังสือราชการต่างๆเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างมาฝึก ให้ฝึกร่างฝึกทำนะครับ นะแล้วก็อัปเดตเนื้อหาให้ด้วยนะครับ อันที่สองจะมี อีบุ๊กนะครับเกี่ยวกับเทคนิคการทำข้อสอบปรนัยให้เหนือคู่แข่งนะครับอันแรกเนี่ยมูลค่าก็ห้าร้อยกว่าบาทแล้วครับ อันที่สองก็มูลค่าสี่ร้อยกว่าบาทนะครับอันที่สามก็เป็น อีบุ๊กยังไม่พอนะครับ อีบุ๊กอีกนะครับ เทคนิคนะครับ อ่านตัวบทนะครับให้จำได้นานให้จำแม่นด้วย นะครับสำหรับสอบปรนัยเลย นะครับ มูลค่าก็ห้าร้อยกว่าบาทนั่นเอง เนี่ยใครเห็นคลิปนี้นะได้โบนัสไปนะครับปกติพี่ซันขายอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับพี่ซันพิเศษให้เลย นะครับเป็น presale นะ ห้าร้อยหกสิบบาท ทักก่อนได้ก่อนนะครับ โอเคนะใครเอาจริงเอาจังนะครับหรือทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม ขอบคุณนะครับ